เอ้าแล้วเสียงอะไรอะ เกียร์ตี
ไปเลย
ไปไปไป
นี่คลิปคลิปเด็ดคืนแล้วนะ
มึงว่ามันจะไป
ครับเสร็จแล้วมั้งนานเกิน
โอ้ยมันไปแล้ว
มันนานเกินอ่ะน่าจะ
เอ้ยมันยังอยู่ปะ หน่วยหน่วยนะ
ดูดูข้างในดิว่ามีพวกนั้นปะดูข้างในดิมีพวก
ใช่ใช่คันนั้นคันนั้นเพิ่งออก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 คันนั้นซ้ายมือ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 นู่นน่ะข้างหน้าน่ะ นั่นน่ะ
อ๋อ นี่เหรอ
เออ
เอ้มาละ มีเลือดป่ะน่ะ
ใจเอ๋
อ๋อนี่อ๋อ
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวโดนตำรวจเดี๋ยวโดนตำรวจเดี๋ยวโดนตำรวจ
มาแล้วต้องเล่นนะ
ใจเย็นมองไหน
โดนตำรวจ
ไม่ไหวอ่ะไปเถอะ
ไม่เรา
นั่นน่ะคันเขาอ่ะ จี ที บี อ่ะ คันขาวนู่นของเขา ตามเพื่อนมาแล้วต้องเกาะเพื่อนต้องเกาะเพื่อน
ตามเพื่อนตามเพื่อน แล้วตำรวจอยู่อย่างนี้เราจะไอ้นี่ได้เหรอ
มันเขตเลเบล
ไม่เป็นไรใช่ปะ
อืมเขตเลเบลเล่นได้ มาแล้วถ้ารถเริ่มสีแปลกๆก็อย่าเพิ่งบัมเยอะ ถ้ารถเริ่มสีแปลกๆต้องต้องเล่นรอเพื่อนหน่อยเดี๋ยวรถเราพังก่อนเราต้องลง
ครับขอบ
อ่าแปลกๆละ
ไปก่อนหวัง
แปลกๆก็ขับวนนิดนึง ต้องเล่น อ่าถ้าเกิดเราชนข้างเขาอ่ะรถเขาจะพังเร็วคันขาวเนี่ย เราต้องชนบัมเข้าข้างมาแล้วถ้าเกิดเราบัมเข้าข้างรถเขาพังเร็ว
ตาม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 
ถ้าเกิดเราหน้าชนกับหน้ารถมันไม่ค่อยพังอ่ะมันช้า
เฮ้ยลงกันแล้ว พี่ลง
โอ้ยลงไม่ได้นวง
เอา โอ้โหย
เฮ้ยมันแทงเพื่อนฟรี
ทีละพัม
แต้มปล่อย
อีโมปะ
โทษโทษ
สวยมาแล้ว
เข้าหนึ่งคุกเข้าหนึ่งเอามันเอามัน
ไปเอาถุงศพมาห่อไปเอาถุงศพมาห่อไปเอาถุงศพมา
ซีวิกมี ใครจะห่อใครจะ
อ่าทิ้งไม่ได้ก็ได้เดี๋ยวให้เขาชุบ
เอา ก็นึกว่ามันวิ่งมาช่วย
เฮ้ยมึงช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนเอายังเหลืออีกตัวนึงอ่ะ
ห่อแล้วห่อแล้วใครจะอุ้มอ่ะมานี่เร็ว
ไม่มีใครอุ้มได้เลยตรงเนี้ย
อุ้ยไข่พี่ทศ สวย พอสอยู่ที่ใคร
ห่อไม่ขึ้นห่อไม่ขึ้นห่อไม่
ไม่มีรถลากว่ะ
ไม่มีอ๋อมีบัตรประกัน
แม่งหน่วงอ่ะห่อไม่ขึ้นอ่ะ
มึงซ่อมรถให้หน่อยซ่อมรถให้หน่อยซ่อมรถให้หน่อย มาแล้วลงมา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  ขวางให้หน่อย
มันใกล้ๆตอนนั้น
ถอยดิถอยถอย
แจ็คมาแทงดิล้มเนี่ย
เลย
แทงไปแทงไป
โอ้ยใครโทรมาตอนนี้
ปีเหี้ยแทงกูไอ้ที่บ้าน